大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะก็เจอกับหวังเหล่าซืออีกในรายวิชาภาษาจีนค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราเหล่าซือก็ยังคงอยู่ในบทที่สามเหมือนเดิม แต่มีอะไรมาสอนเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทิศทาง นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่าเตรียมเจ้อเปิน เจ้อเปินจื่อเตรียมสมุดภาษาจีนนะคะขึ้นมานะคะ สมุดเส้นตารางภาษาจีนโอเคนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมขึ้นมาเพื่อจดบันทึก นะคะ เราก็คงยังอยู่ในบทที่สามเหมือนเดิมนะคะ ตี้ซานเคอร์แต่นะคะ เราซื้อก็จะเพิ่มเติมให้ในเรื่องของทิศทางนะคะะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะะมาดูพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนจดคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ลงไปใน สมุดนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ ตรงนี้ก็คือหัวข้อของเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือฟังเซี่ยงนะคะฟังเซี่ยงแปลว่าทิศทางนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของเรื่องทิศทางในวันนี้นะคะ การบอกตำแหน่งทิศทางต่างๆนะคะ จดบันทึกลงไปในสมุดเลยค่ะ ในหัวข้อฟังเซี่ยง อ่ะ โอเคค่ะ จดเรียบร้อยนะคะ งั้นเราไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ อ่าเมื่อกี้ก็จะเป็นหัวข้อนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของทิศทางนะคะอ่าทิศทางหรือการบอกตำแหน่งนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ อ่าแล้วก็เรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีการบอกตำแหน่งต่างๆนะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ อ่าคำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าช่างเปียนนะคะช่างเปียนแปลว่าด้านบนหรือข้างบนนะคะอ่าเดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อนะคะช่างเปียนข้างบนช่างเปียน ข้างบนนะคะโอเคค่ะคำถัดไปค่ะ เซี่ยเปียนเซี่ยเปียนก็คืออยู่ด้านล่างนะคะเซี่ยเปียนข้างล่างเดี๋ยวออกเสียงตามหลอดซื้อนะคะเซี่ยเปียน เซี่ยเปียนข้างล่างค่ะ โอเคค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเฉียนเปียน เฉียนเปียนด้านหน้านะคะเฉียนเปียนหรือเฉียนเมียนนะคะด้านหน้าโอเคค่ะ跟老师读อ่านตามค่ะเฉียนเปียนด้านข้างหน้า โอเคค่ะ ต่อไป后边 <coughs> ขอโทษค่ะ อ่ะ后边ด้านหลังหรือข้างหลังนะคะ后边โอเคค่ะ ต่อไป จั่วเปียน จั่วเปียน ด้านซ้ายนะคะ จั่วเปียนด้านซ้ายหรือข้างซ้ายนะคะ จั่วเปียน ต่อไปค่ะ โย่เปียน ข้างขวานะคะ โย่เปียน ข้างขวาหรือด้านขวานะคะ โอเคนะ หลี่เมี่ยน หลี่เมี่ยนก็คือด้านในนะคะ หรือข้างใน หลี่เมี่ยน อ๋อ对不起หลี่เปียนค่ะ หลี่เปียน อ่า หลี่เปียนนะคะ อ่า เราซื้อออกเสียงผิดไป อ่า เราซื้ออ่านผิดนะคะ เมื่อกี้ หลี่เปียน ข้างในค่ะ เด็กๆ หลี่เปียน ต่อไปค่ะ จงเจียน จงเจียน ตรงกลางนะคะ จงเจียน ก็คือตรงกลางนะคะ โอเค นะคะ และสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำศัพท์ทั้งหมดที่เราเรียนมาในเรื่องทิศทางวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจดบันทึกลงสมุดพร้อมกับวาดรูปนะคะ จดบันทึกพร้อมกับวาดรูปและ ระบายสีให้สวยงามลงสมุดคัดจีนนะคะ เล่มที่เราซื้อให้เตรียมมานั่นเองนะคะ จดบันทึกอักษรจีน พินอิน คำแปลนะคะแล้วก็วาดรูปลงสมุดนะคะ ทุกคำเลยนะคะ ทุกคำเลยนำมาส่งเราซื้อในวันที่ สิบเก้า นี้นะคะ ก็จะมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราซื้อทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีคำว่านะคะ อ่า ช่างเปียน ข้างบน เซี่ยเปียน ข้างล่าง เฉียนเปียน ข้างหน้า 后边ข้างหลัง จั่วเปียน ข้างซ้าย โย่เปียน ข้างขวา หลี่เปียน ข้างใน จงเจียน ตรงกลางค่ะ นะคะ และทั้งหมดนี้นักเรียนจะต้องทำการจดบันทึกคำศัพท์ภาษาจีน พินอิน คำแปล และวาดรูประบายสีให้สวยงามลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับเรื่อง方向นะคะ ทิศทางหรือตำแหน่งที่ตั้งต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย ตั้งใจทำงานที่เราซื้อมอบให้นะคะ